ตึงเปียนะครับกล่าวสวัสดีครับคอบอลทุกท่านเลยนะครับสวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับสองห้าหกหกเพื่อนตื่นมาพร้อมรอยยิ้มแน่นอนครับสำหรับผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของทีมผู้มาเยือนครับอย่างทางด้านโมนะครับบุกไปอัดทางด้านของวาเลเรนกาครับไปแบบขาดลอยถึงศูนย์ประตูต่อสี่ครับรวมถึงพระรองครับทีมผู้มาเยือนอย่างทางด้านซีริอุสนะครับเมื่อวานนี้บอกเลยครับว่าปิดประตูแพ้แน่นอนครับเมื่อวานนี้บุกไปเอาชนะนะครับทางด้านของเดเกอร์ฟอร์สนะครับไปถึงศูนย์ประตูต่อสามครับก็เต็มคาราเบลกันไปแล้วกันครับสำหรับผลงานหน้าช่องรวมถึงขุนพลแม่ทัพในครอบครัวนะครับบอกเลยอักเคนไม่ทำให้ผิดหวังครับเปิดบ้านนะครับเอาชนะทางด้านของบอมมาปัสกาน่านะครับไปแบบขาดลอยถึงสี่ประตูต่อสองเลยทีเดียวครับก็ต้องขอแสดงความยินดีครับกับเพื่อนๆทั้งเจ็ดหมู่บ้านด้วยแล้วกันครับสามขุนพลผมเป็นไงไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับใครอยู่ในครอบครัวบอกเลยสดชื่นแน่นอนกันเพื่อนส่วนค่ำคืนนี้ครับฟุตบอลมันๆนะครับประจำค่ำคืนวันอาทิตย์แบบนี้ครับใครยังไม่ได้อยู่ในครอบครัวเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของในลีก เอ วี ครับรวมถึงครับโปรแกรมการแข่งขันครับดินแดนมังกรครับในช่วงเย็นนะครับใครที่อยากได้แนวทางดีๆนะครับหรือว่าสามขุนพลสวยๆชุดอิ่มเร็วนะครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์พร้อมรับเสื้อกีฬาสวยๆแบบนี้ซีซั่นหน้านะครับไปใส่กันคนละหนึ่งตัวกันเพื่อนส่วนค่ำคืนนี้ครับมีมาฝากเพื่อนๆยังอีกเช่นเคยนะครับสำหรับสองทีมหน้ากล้องประจำค่ำคืนนี้ครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยแล้วกันครับเวลาสองทุ่มตรงครับในศึกสวีเดนออสเวียนคานกันเพื่อนคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าบ้านครับจ่าฝูงตารางครับอย่างทางด้าน F บอกครับทีมอันดับที่หนึ่งของตารางครับเกมนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนครับของทางด้านทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านโกเทนเบิร์กทีมอันดับรองบ๊วยของตารางนั่นเองกันเพื่อนเรามาดูผลงานภาพรวมในเกมลีกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับจ่าฝูงตารางอย่างทางด้าน F บอกเจ้าบ้านนะตอนนี้นะครับผลงานในเกมลีกครับมีอยู่สามสิบห้าคะแนนครับจากการชนะสิบเอ็ดครับเสมอไหนเสมอกันไปสองแพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดนะครับบุกถล่มทางด้านของเขามานะครับทีมอันดับที่หกของตารางครับในเกมลีกมาแบบขาดลอยครับถึงศูนย์ประตูต่อสี่เลยทีเดียวเพื่อนส่วนตัวหลักเกมนี้ครับแนวรับนะครับจะเป็นทางด้านของกุสตาฟครับลาเกอร์เบลเก้นะครับยืนแนวรับมิดฟิลด์แดนกลางวันนี้ครับใช้งานทางด้านของอาเมดกาซิมครับและใช้แนวรุกครับเป็นทางด้านของเจสเป้ครับออกสเกลครับเป็นตัวจบสกอร์ในเกมนี้กันเพื่อนจะพบกับทางด้านนะครับทีมผู้มาเยือนครับทีมรองบ๊วยตารางครับอย่างในด้านโกเทนเบิร์กกันเพื่อนผลงานภาพรวมในฤดูกาลนี้ครับตอนนี้รั้งอันดับที่สิบห้าของตารางครับมีอยู่แปดคะแนนครับจากการชนะหนึ่งครับเสมอไหนเสมอกันไปห้าแพ้ไปถึงแปดเกมเกมล่าสุดในลีกนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านครับแพ้ทางด้านของวาลเบิร์กครับมาถึงหนึ่งประตูต่อสองในเกมลีกกันเพื่อนตัวหลักวันนี้ครับจะเป็นทางด้านของโยฮันครับแบงส์โบนะครับยืนแนวรับครับมิดฟิลด์แดนกลางครับเป็นทางด้านของอาดัมคาเลนและใช้แนวรุกนะครับตัวจีครับอย่างทางด้านมาคัสเบิร์กครับลงล่าตาข่ายในเกมนี้กันเพื่อนคู่นี้ครับสถิติเนี่ยบอกเลยนะครับค่อนข้างดูข่มเลยทีเดียวครับสำหรับทางด้านของเจ้าบ้านครับ F บอกนะครับห้าเกมหลังสุดครับที่เจอกับทางด้านของโกเทนเบิร์กนะครับบอกเลยว่าไร้พ่ายครับและเป็นการเก็บชัยชนะรวดครับมาถึงห้าเกมติดต่อกันเพื่อนและก่อนเกมคู่นี้นะครับกระแสต่างประเทศนะครับเขายกให้ทางด้านของเจ้าบ้านนะครับ F บอกนะครับเกมนี้จะต้องชนะถึง สอง ประตูครับถึงจะได้เฮกันเพื่อน หนึ่ง ประตูไม่โอเค หรือว่าเสมอไหนเสมอกันนะครับเจ้าบ้าน F บอกไม่โอเคครับซึ่งผลงานเนี่ยต้องบอกเลยครับสถิติ head to head ครับก็ค่อนข้างดูข่มชนะรวดมา ห้า เกมครับบวกกับผลงานภาพรวมครับในฤดูกาลนี้ F บอกนะครับเป็นทีมที่เล่นเกมรุกครับได้ยอดเยี่ยมมากๆครับแล้วก็ทางด้านของทีมผู้มาเยือนเนี่ยอย่างด้านโกเทนเบิร์กนะครับบอกเลยผลงานในฤดูกาลนี้ที่ผ่านมาในเกมลีกชนะไปแค่เกมเดียวแพ้ไปถึง แปด เกมครับยังไงคู่นี้นะครับเล่นท่ามกลางเสียงเชียร์แฟนบอลแบบนี้ครับขอวัดใจเลยละกันครับเชียร์จ่าฝูงครับอย่างด้าน F บอกการันตีหนึ่งประตูครับไปรอลุ้นประตูที่สองครับเฮกันลั่นๆได้เลยครับสำหรับคู่นี้เพื่อนเราไปดูคู่ที่สองกันเลยละกันครับก็เถิบไปที่เวลาเที่ยงคืนสิบห้านาทีครับในศึกอีลิซีเลียนครับประเทศนอร์เวย์กันเพื่อนคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับ เอส เค บานทีมอันดับที่ห้าของตารางครับเกมนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนครับของทางด้านสตอมกอสเซ่ครับทีมอันดับที่เจ็ดของตารางกันเพื่อนเรามาดูทางฝั่งครับเจ้าบ้านกันก่อนเลยละกันครับสำหรับทางด้านของ เอส เค บานนะผลงานในฤดูกาลนี้เนี่ยก็ต้องบอกแล้วว่าผลงานดีมากๆครับในเกมลีกครับตอนนี้มี ยี่สิบสี่ คะแนนจากการชนะเจ็ดครับเสมอไหนเสมอกันไปสามแพ้ไปสี่เกมแต่เกมล่าสุดเนี่ยบุกแพ้ครับทางด้านของวาเลเรนกาครับในศึกนอร์เวย์ครับมาแบบขาดลอยถึงสามประตูต่อสองเลยทีเดียวเพื่อนตัวหลักที่คาดว่าจะได้ลงสนามในค่ำคืนนี้ครับจะเป็นทางด้านของเชอร์รี่ครับลาเซนยืนแนวรับครับมิดฟิลด์แดนกลางครับวันนี้เป็นทางด้านของฟิลิกออสเมียนครับและจะส่งแนวรุกนะครับอย่างด้านบาสฟินี่ครับลงเป็นแกนหลักในเกมนี้ครับจะพบกับทางด้านนะครับทีมผู้มาเยือนครับอย่างทางด้านนะครับสตอมกอสเซตครับทีมอันดับที่เจ็ดของตารางกันเพื่อนผลงานในช่วงหลังเนี่ยบอกเลยนะว่าสตอมกอสเซตรวมถึงภาพรวมในฤดูกาลนี้ครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบ คะแนนครับจากการชนะหกครับเสมอไหนเสมอกันไปสองแพ้ไปห้าเกมครับเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านถล่มครับชาร์ปบอกศูนย์แปดไปแบบขาดลอยเลยครับถึงห้าประตูต่อสองครับในศึกนอร์เวย์ครับนั่นเองกันเพื่อนตัวหลักวันนี้ครับก็จะเป็นทางด้านของกุสตาฟครับวาวิกนะครับยืนแนวรับมิดฟิลด์แดนกลางครับวันนี้ใช้งานทางด้านของแฮร์มันสเตเกลครับและแนวรุกวันนี้ครับโจนาธานบลาสครับลงเป็นตัวจบสกอร์ในเกมนี้กันเพื่อนคู่นี้ครับสถิตินะครับการเจอกันล่าสุดครับสองเกมล่าสุดเนี่ยก็ต้องย้อนไปในปีนะครับสองพันยี่สิบเอ็ดครับเป็นการผัดกันแพ้ครับผัดกันชนะไปคนละหนึ่งเกมกันเพื่อนและก่อนเกมคู่นี้นะครับกระแสต่างประเทศนะครับเขายกให้ทางด้านของเจ้าบ้านนะครับ เอส เค บาร์นะครับเกมนี้นะครับจะต้องชนะถึงสองประตูเลยทีเดียวครับถึงจะโอเคกันเพื่อนหนึ่งประตูเนี่ยตัวชาไปครึ่งแถบครับหรือว่าเสมอไหนเสมอกันครับเจ้าบ้าน เอส เค บาร์ไม่โอเคครับซึ่งถ้าวัดถึงผลงานครับและฟอร์มการเล่นในช่วงหลังครับ เอส เค บาร์สองเกมล่าสุดครับแพ้มาติดต่อสองเกมครับส่วนทางด้านของทีมผู้มาเยือนครับอย่างทางด้านนะครับสตอมกอสเซตครับผมบอกเลยนะครับว่าเกมลีกนะตอนนี้ครับสี่เกมหลังสุดนะครับในเกมลีกเป็นการเก็บชัยชนะรวดครับมาสี่เกมขอวัดใจเลยแล้วกันครับเชียร์สองมุมครับอย่างทางด้านสตอมกอสเซตครับเกมนี้จะบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับเผลอๆเกมนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยครับสำหรับทางด้านของสตอมกอสเซตครับเพื่อนและนี่คือฟุตบอลมันๆนะครับประจำหน้าช่องครับประจำค่ำคืนวันอาทิตย์แบบนี้ครับก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยโปรแกรมการแข่งขันค่อนข้างเยอะนะครับใครมองหาครอบครัวฟุตบอลครับที่มีคุณภาพครับเข้ามาแล้วไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรแถมรับเสื้อกีฬาสวยๆแบบนี้ครับซีซั่นหน้าไปใส่กันคนละหนึ่งตัวกันเพื่อน ส่วนเย็นนี้ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับไลฟ์สดเวลาบ่ายสามโมงนะครับไปพูดคุยกันสนุกกันนะครับช่องโอมตัวตึงฟุตบอลนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยไปกดติดตามหน้าช่องกันด้วยละกันนะเพื่อนส่วนค่ำคืนนี้ครับผมขอให้เพื่อนๆนะครับเชียร์บอลกันให้สนุกนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ